ติดตามสองสาวคู่ซี้พังแสนรู้และพังยุ้ย วันนี้พี่ควานพาสองสาวเข้าไปกินหญ้าในป่า กว่าจะเจอตัวสองสาวได้ทำเอาแอดมินศูนย์ต้องบุกป่าฝ่าดงกันเลยทีเดียว เราไปชมความน่ารักของทั้งสองสาวกันเลยค่ะ ขอขอบคุณคลิปจากเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะ ที่อัปเดตความคืบหน้าของสองสาวมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันค่ะ
ขอให้ดูใกล้ๆตรงนี้ อันนี้คือเส้นทางที่เรามาเมื่อสักครู่นี้ นะที่เรามาเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ก็คือ สองสาวนะครับที่เมื่อกี้มา เดินมาหากันนะ ก้งเน่งก้งเน่ง อยู่ในรัศมีตรงนี้นี่อาจจะโดนเศษหินเศษดินของน้อง <laughs> ที่เคลี้ยงลงมาตรงนี้ได้นะครับ เขาสะบัดหญ้านะเขาสะบัดหญ้า On the left hand side, the one that she scratching the grass not to take the dirt off, this is Pang Dami, and on the right side, this is Pang Yui. สวัสดีนะครับ สวัสดีที่พี่ๆทุกท่านเลย ใครจะวิ่งก่อนกัน ใครจะวิ่งก่อนกัน เมื่อกี้น้องช้างเดินออกมาพอดีนะ เลยไม่เข้าใกล้บริเวณที่มันมีมิ้นมีแตนนะครับ เมื่อสักครู่ นะจ๊ะเอสองสาวนะครับจ๊ะเอสองสาว วันนี้สองสาวมาทานหญ้าอยู่ทางฝั่งตรงข้ามกับ ห้องเรียนของน้องช้างนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดี นะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้ที่เห็นยืนอยู่ตรงนู้นนี่ อ่าคือน้องยุ้ยนะครับนะแกว่งหางสบายใจเฉียบ น่าจะกำลัง เลือกหน่อไม้หรือเปล่า เพราะตรงนู้นมีหนึ่งกอ เพราะตรงนี้เนี่ยน้องยุ้ยเนี่ยมายืนเลือกหน่อไม้ น้องยุ้ยน่ะ น้องแสนรู้ น้องดัมมี่ ผมชอบเรียกสลับกันอยู่เรื่อยเลย ถ้าถ้าเรียกสลับนี่ต้องขอโทษทีนะครับ ทักทักแยงแยงได้นะ <laughs> เรียกสลับกันบางที <laughs> นี่น่ารักน่ารัก นี่ยิ้มสวยน่ารัก อารมณ์ดีนะครับนะกินดีอารมณ์ดีถ้ามาอยู่บริเวณป่าบริเวณแถวนี้ หันหน้ามาแล้วนะ เธอสนุกกับใบไผ่ของเธอ ทำไมสองกิ่งนี้มันดูบังเราจังเลย เออเราวิวนี้ดีกว่า อ่าวิวนี้ดีกว่า พอมาวิวนี้ก็เหมือน ที่ที่เราจากมาเมื่อสักครู่ <laughs> เธอดึงกิ่งไม้ ลงมาบังด้านหน้านะครับ ตึ๊ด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 หันหน้ามาแล้วคนสวยนะครับ ให้เห็นลำตัวอันนี้ดูลำตัว ลำตัวคือแบบ ใหญ่มากบิ๊กบึ้มมาก หาเห็ดเหรอข้างล่างควานบริเวณดิน <laughs> อาจจะเป็นเถาวัลย์แล้วก็รากไม้นะครับ เถาวัลย์แล้วก็รากไม้ ซึ่งน้องช้างเขาก็ จะรู้วิธีการหากินของเขานะครับเนี่ยเพราะมันจะเป็นสมุนไพรของเขาด้วย เป็นสมุนไพรนี่ เขาจะมีหลายอย่างนะครับนี่มีรากไม้
ยุ้ยไปที่ไหนยุ้ยอ่ะ
ยุ้ยอยู่ตรงนู้นครับ
ไม่อยู่กับที่เลยยุ้ยอ่ะ
ใช่ โอ้คันคันคัน <laughs> อ๋อมันเป็นเถาขึ้นไปบนต้นใหญ่นู่นเลยเนาะอันนี้ ช่วงนี้พายใจตกมันไหมครับพี่
ครับ
พายใจตกมันนะครับนี่ถามพี่จำรัดพายใจตกมัน แต่เอ๋มิมี่เห็นชัดแล้วนะครับอันนั้นคือ เหมือนต้นข่อยเลย อันนี้คือคันเหรอ <laughs> คันกับต้นไม้อ่ะเกาหน่อยอ่ะเกาหน่อยโอ้ อันนี้อยู่ในสเต็ปหน้าสามหลังสองนะครับ โยกหน้าถอยหลังโยกหลังถอยหน้าเนี่ย นี่ เธอสนุกกับเถาวัลย์อันนี้ต่างหาก นี่ เป็นพืชอาหารสมุนไพรของน้องช้างนะครับที่เป็นพวกเถาวัลย์โอโอโอ ห้ามแบ่งกันกินนะเราไม่กินนะอาหาร <laughs> อันนี้ <laughs> อือหือ ดูแล้วไม่ค่อยเหนียวด้วยอันนี้มันคือเถาอะไรครับพี่จำรัดอันนี้
อ่าอันนี้เป็น เป็นเนี้ยพวกต่อ
หญ้าปกตอนะครับพี่จำรัดบอกว่าคือหญ้าปกตอ
เอาต้ม เอาต้มเป็นยาสมานแผลใส่ต้มเป็นยา
อ่าสูตรยาฟาดใช่ไหมเนาะ พี่จำรัดบอกว่าเป็นหนึ่งในส่วนผสมของในสูตรยาฟาดนะครับมีหญ้าปกตอใช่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  มีหญ้าปกตอ
มันมันได้ต้มแล้วมันไม่ได้ต้มแล้วมากินได้เลย
<laughs> นะครับอันนี้กินโดยตรง เพื่อลดอาการลำบวมนะครับไม่ใช่ลำบองนะ บวมที่พุงพุงหรือเปล่าแต่น้องเขาไอ้นี้มากเลย ยังยังจุได้อีกนะครับยังจุได้อีกยังจุได้อีกกินเยอะๆนะกินเยอะๆเป็นหญ้าปกตอนะครับหญ้าปกตอก็จะมีแบบปกตอสามใบห้าใบเนาะ ที่มันเป็นแฉกของเขานะครับ นะวันนี้น้องช้างมาเดินป่าครับผม
มด
มดเหรอ โอ้โหโหจริงด้วย แต่ว่าเป็นมดที่ไม่ไม่กัด
ไม่กัด
เนาะไม่เป็นไร นี่ ฟังเสียงน้องเขาเกา อื้อหือคันจังเลย คันพุงด้วยไหม คันพุงด้วยหรือเปล่า คันก้นไหม <laughs> นี่ฟินมากนะครับน้องช้างฟินมาก นะ ช้างฟินมากเลยอยู่ในป่าอาคันก้นด้วยหน่อยสิ ไม่คันเหรอ แต่ต้นนั้นที่ดูคล้ายๆลำไยนะพี่ ไม่ใช่เหรอ ใบเหมือนต้นลำไยเลยโอ้ไม่ไม่น่าจะมาขึ้นเนาะลำไยในป่า
บ่มี
<laughs> แบบอาจจะเป็นลำไยป่าอย่างนี้ไง นะ ตึ๊ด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 เอานิ่งๆน้องดัมมี่นี่เขาก็จะอันนี้เนาะ ค่อยๆค่อยๆเดินของเขาเนาะ <laughs> เกาที่ได้ยินเสียงเกากลัวหนังถลอกใช่ไหมหนังน้องช้างเขาหนามากนะครับแน่ หนังน้องช้างเขาหนามาก แต่บางทีพอฟังไปก็รู้สึกว่าอยากจะเกาหูขึ้นมาบ้างเกาตามน้องช้าง เดินไปนู่นละ แล้วก็ยุ้ยก็เหมือนเงียบไปเลยโดยไม่ได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย เนาะไม่ได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย ไปน้องช้างก็เดินไปด้านนู้นละเดี๋ยวเราให้เขา enjoy eating ตรงนี้นะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านนู้นกันบ้างไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะสำเนียงที่บ้านออกเลย <laughs> ไปแล้วนะแสนรู้ดัมมี่ไปแล้วนะน้องยุ้ยไปละไปละไปละ